สวัสดีครับคุณพ่อครับ คุณพ่อเคยมีความคิดเห็นว่า คนเลี้ยงสุนัข มีสองจำพวก ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายให้เข้าใจด้วยครับ
คนเลี้ยงสุนัขนะ มีสองจำพวก คือ คนโดยทั่วไปเนี่ยเขาก็เลี้ยงสุนัขเนี่ยเขาก็รักหมาใช่ไหม เขาก็เลี้ยงแล้วก็รักมัน แต่นี่ขอเราไปเทียบกับเรื่องในพระไตรปิฎกนะ พระติสสะเนี่ยนะ พระติสสะ ในสมัยพุทธกาลนะพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนชีพ ท่านก็เป็นพระที่อบรมเจริญสติปัฏฐานนะ แต่พี่สาวเอาจีวรใหม่เอี่ยมเลยทอด้วยมือแล้วย้อม มาให้ท่านนะ ท่านก็หลง ติดในจีวรนะชอบจีวรนี้เหลือเกิน ชอบมากเลยเพอเอิญท่านป่วยเป็นไข้ <laughs> แล้วมรณภาพคือตายไป ท่านไปเกิดเป็นเลน ติดอยู่ที่จีวรเนี่ยมีอายุ7 วันแล้วก็ ถึงจะพ้นจากสภาพเลนเนี่ยแต่นี่เราก็มาเปรียบว่าไอ้คนที่ เลี้ยงสุนัขเนี่ยนะ แล้วติดในสุนัขฝันไป ถึงสุนัขเนี่ยทั้งเช้าทั้งค่ำเนี่ย ถ้าเกิดตายไปอ่ะ ไม่เกิดเป็นหมัดสุนัขเหรอหมัดหมาเรียกง่ายๆเลยสุนัขรู้เกินไปใช้คำง่ายๆว่าหมานะหมาตัวนี้ คนอีกประเภทหนึ่งอ่ะอย่างลูกเนี่ยอย่างลูก ที่กำลังอัด YouTube ให้พ่อเนี่ยก็เลี้ยงหมาเหมือนกันชื่อไอ้แบ็คเนี่ยนะ แต่ว่าเลี้ยง ด้วยความมีปัญญา นะ คือใช้หมาเนี่ย หรือสุนัขเนี่ยเป็นเครื่องช่วยฝึกไปเลย training aid คือหมายความยังไงอ่ะ เวลาเราชอบมันนะเมตตามันชอบหรือเมตตาเราก็พิจารณาลงไป ไอ้ชอบกับเมตตานี่ไม่เหมือนกันนะ ชอบเป็นอกุศลแต่เมตตากุศลไม่ว่าจะชอบหรือเมตตาเราก็พิจารณาลงไป ชอบไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป เมตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดดับเอาง่ายๆไม่ต้องเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไปเพราะยาวไปมันไม่ทันละรูปนามเนี่ยเกิดดับเร็วมากใช่ไหมทีนี้เวลาเราจูงมันไปเที่ยว เราก็พิจารณาดิ เราจูงไปมันก็เวลาเราเดินก็มี ไหว ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนะ ขนาดจูงมันมือที่จับก็มีแข็งแข็งรู้แข็งไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ แล้ว สุนัขเนี่ย หมาที่เราเลี้ยงเนี่ยนะเราเมตตามันใช่ไหมเราเมตตา เราเมตตาไม่ใช่เมตตาเฉยๆใช่ไหมเมตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดดับ แล้วสำทับด้วยการพิจารณาทันที เมตตาไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เรา เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่นานไม่ได้ดับไป แล้วอย่าไปคิดว่าหมาเนี่ยมันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องนะ เรียกมัน ไอ้แบ็กมานี่มันรีบมาเลยนะมันรู้ภาษาคนแต่มันพูดไม่ได้อะ แล้วเราคิดดูอ่ะในสมัยพุทธกาลเนี่ย กบนะกบ มนดกเนี่ยกบ ฟังพระพุทธ ฟังพระเทศน์อ่ะพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยเนาะ แล้วไอ้คนเลี้ยงโคก็ขยับตะบองแต่ไม่ได้เจตนาจะให้ถูกกบอ่ะไอ้กบนี่ ถูกกระบองหรือพลองที่คนเลี้ยงโคเขา กระทุ้งเล่นไปเนี่ยหรือกระทุ้งคำหาที่อะไรของเขาเนี่ยนะ ตาย ไปเกิดบทเป็นเทพบุตรบนสวรรค์เนี่ยดูแล้วทำไมไอ้แบ็คหมาเราเนี่ย เราคุยธรรมะเนี่ยมันก็บางทีมันก็เข้ามานะมันก็ฟังรู้เรื่องมันได้บุญนะเราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยนี่มึงเป็นหมาไม่แน่มันหมดกรรมแล้วมันอาจจะเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ เพราะฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธต้องมั่นคงในคำตรัสสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมตตาแล้วพิจารณาทันทีเมตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนเกิดดับ นี่คือการปฏิบัติที่เลี้ยงสุนัขที่ถูกต้อง